สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยครับ test เสียง1 2 3 4ครับ สวัสดีครับ ภาพมาไม่เอ่ย ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยครับ test เสียง1 2 3 4ครับ สวัสดีครับ ภาพมาไม่เอ่ย ฮัลโหล โอเค ภาพมาแล้ว ครบเจอห้อง โอเค โอเค ภาพมา
อ่ะมาแล้ว
ครบ
เจอห้องไว้
แต่ถ้ามึงอีกกูก็ชักปลั๊กอ่ะ
อืม
เอาจริงด้วยกูเอาจริงด้วย <laughs> คงไม่สนหรอกแรงอ่ะ
เจอห้องไว้
แต่ถ้ามึงอีกกูก็ชักปลั๊กอ่ะ
อืม
โอ้โห ใช่ปะเนี่ย <laughs> ใช่ปะเนี่ย จะเจอซ้ำปะเนี่ย
รู้ว่า ใช่ไหมว่าใช่ไหมว่าใช่ไหมว่าใช่ไหม
เออ เสียวเสียวไหม
ว่าใช่ไหม เดากูไหมเดากันไหมเดากันไหมว่าใช่ไหม
เฮ้ยไม่เอากีบไปอีกแล้ววะ
เดากันไหม
เอ้ยโอกีบมาเหมือนกันเลย
เดาไหมเดาไหมเดาไหมว่าใช่ไหมเดาว่าใช่ไหม
คิดว่าโอกีบมา
ถ้าเจอฆาตกระต่ายกันนะ
กูชอบปลั๊กจริงด้วยกูเอาจริงนะเว้ยกูไม่ได้เล่นนะเว้ยพิมพ์ กูจริงนะเว้ยกูชอบปลั๊กจริงนะเว้ย
ต้องลองเข้าตู้ลองจับเครื่องลองนี้ก่อน
กูลองจับเครื่องก่อน เขาจับเครื่องเสร็จเจอกระต่ายกูเข้าตู้ กูชักเลย เช็คแน่ๆดูชุดด้วยดูชุดด้วย
<laughs>
เฮ้ยหรือว่าเราจะไม่ชักปากว่าเราจะยืนให้แม่งตีเลย
เออ
เราไปยืนเรียงกันสามคนไหม
อย่างเชี่ย
เราไปยืนเรียงกันสามคนไหม ก็ได้ตัวเดิมอ่ะ
เออ
ใจเย็นใจเย็น
เราไปยืนเรียงกันสามคนไหมไปยืนให้กาขึ้นเลย
มาละ
เอาไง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 
เดี๋ยวผมเช็คตู้ให้
อ่ะไหนดูดิ
พี่เช็คเครื่อง
ไป
เรียบร้อยไม่มี
ไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี มาละมาละ
แต่มาว่ะ
เตอร์
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์
เห็นพี่ เห็นพี่เห็นพี่
ผมอยู่บ้านเกิดผมอยู่บ้านเกิด
พี่พาวิ่งบ้าน พี่
ด็อกเตอร์เขาด็อกเตอร์บ้านใหญ่ด็อกเตอร์เขาบ้านใหญ่ผมไปเดี๋ยวผมไปตันตู้ให้
พาวิ่งบ้านแดง
อ่า ไอปั่นเครื่องเงียบอะถ้าเกิดเพื่อนมาปั่นกับเรามันจะเงียบอีกปะ
ไม่เงียบ
มันก็จะไม่เงียบแล้วใช่ปะ
ใครจุกอยู่อ่ะเดี๋ยวผมไปตันตู้ให้
มาดิ โดนแล้วเนี่ย หรือเปล่า เชี่ยโดนจริงเนี่ยอยู่ไหนอะเข้าตู้ยังอะ
คุณอยู่ข้างนอกคุณอยู่ข้างนอกรถแดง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  รถแดงขึ้นมารถแดง
มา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  ไม้สั่นไม้สั่น
เขาผมเลยเขาผมเลย
ไม้สั่นไม้สั่น
เขาเอาผมเลยเฮ้ยเอ้ยเขาเอาผมเลย
ไม้สั่นไม้สั่น
เขาเอาผมเลย
มีดในมือหล่นเลย
เขาเอาผมเลย
โอ้ยพี่เห็นลูกข้างในเมื่อกี้ปะ
ทำไม
ลูกเตาผิงอ่ะพี่วนลูกนั้นอ่ะ3 รอบอ่ะเขาตีว่าวเลยเว้ย มีเฮกรูไหม
ไม่มีไม่มีไม่มีเฮ้ยเขาหลงเขาหลง
ไม่มี อ่าฮิวก่อนนะ
99 99 99 99ขำยิ่งหายเลยเมื่อกี้คือวนอ่ะ วนตู้อ่ะคือฝรั่งอ่ะแวนเห็นฝรั่งเขาเลยเนี่ยเขาบอกต้นไม้ต้นเนี้ยวนได้ทุกต้นเลยต้นไม้อ่ะ จะเป็นหาอะไรมึงวนได้หมดเลย
เขาหลุดไปแล้วหลุดแล้วนะหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วบ้านใหญ่ปะบ้านใหญ่ปะ
เนี่ยพี่รอบต้นไม้เงี้ยเนี่ยรอบต้นไม้เงี้ยก็วนได้เนี่ยถูหน้าเอาหน้าถูเนี่ยแล้วก็ดูเขาดีๆดูไฟดีๆหน้าต่างขวาเปิดนะบ้านใหญ่
สวย ไหนไหนวะ
ต้นใหญ่ใช่ไหม
จุกเด็กเปิดนะ จุกเด็กเปิดนะบ้านใหญ่อ่ะ
ใครพับไม้ไปแล้วอ๋อ ไม้แตกแล้ว
จุกเด็กเปิดนะบ้านใหญ่อ่ะ ฮัลโหลจุกเด็กเปิดนะบ้านใหญ่อ่ะ
รู้แล้วครับ
ครับครับ
เขาไล่ใครอยู่ ไล่แก่กลางถนน ไม่โดนสองคน
โดนช็อตอยู่คนเดียวเลย เอาสอง
ล้มอยู่ข้างบ้านเลย มาดิ
อืม
เข้ามาดิ ขึ้นมาดิ
ดีครบก่อนนะเพื่อน เอาอุ้มละ
เขาก็จะขึ้น เขาตั้ง
เฮ้ยมันเอาโรคหวาดระแวงหวาดกลัวมาด้วย
เออ
เอ้ยเขาเอาห้องวี ใช่ไหมห้องวีไหม
ไม่
เฮ้ยเขาเอาระบายมาด้วย
อีกนิดจะเสร็จละอีกนิดจะเสร็จละ
จุกเด็กจุกเด็กจุกเด็กแวงเข้าจุกเด็ก
เพลงกล่อมเพลงกล่อมก็มาว่ะ
อืม เขาเอาระบายมา
เฮ้ยจุกเด็กอยู่จุกเด็กอยู่จุกเด็ก
อยู่ไหนอยู่ไหนจุกเด็กไหน
จุกเด็กบ้านใหญ่
ผมเข้ารถแดงเหมือนเดิมนะ
โดนรถแดงใช่ไหม
อ่า
ไม่มีไม้นะบ้านรถแดงอ่ะ
ผมตันให้ ผมตันให้เดี๋ยวผมตันให้ ได้ปะลากมาถึงปะ
เชี่ยไม่ถึงว่ะ
ไม่ถึง
ที่ผ่านละ
เฮ้ยเฮ้ยเข้าตู้ไว้เข้าตู้ไว้พิมพ์เข้าตู้ไว้พิมพ์
เอ้า
แย่ละ
มาทางนี้เหรอไอ้เหี้ย
รีโคไปรีโคไปรีโคไป
หนึ่งสองสามเอา
อุ้ย
เร็วไปเร็วไปเร็ว้
โอ้สัตว์เอ ย
อะไรวะเนี่ย
เร็วไปเร็วไป
นึกว่ามันยืนได้แล้ว
ไปแล้วพิมพ์ไปพิมพ์ ตีนี้ก็ปั่นไฟไวอยู่นะเนี่ย ฮีนเดี๋ยวไปนี่พิมพ์ เดี๋ยวไป มีทาง
เขาโรคหวาดกลัวมาวะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
บล็อก
ติดตัด
ล้มนะเว้ยล้มนะเว้ย ไอ้เหี้ย
ไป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 
ผมไม่มีไดฮาร์ด
ไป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  เชีย ถ้าไอพิมพ์คันออกพิมพ์คันออก พิมพ์คันออกคันออกคันออก
ลงมาลงมา
ไม่ทันละ จะดิ้นหลุดไหมน่ะ เอาไม่ใช่พิมพ์อ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้มันหมดแล้วนี่ทำไมไม่หลุดวะ
แย่จัด แย่มาก แย่เกิน
ก็หลุด หลุดไหมล่ะหลุดไหมล่ะ
ลากไปลากไป
ดอกไม้หล่อเลย
ช่วยนัดช่วย
<laughs> โดนหลอกไอ้ควาย
แตกงั้นอะ
มันติดโบโลอยู่ ติดโบโลอยู่ ตามเพื่อนเหรอวะ
หิวไหม หิวไหมตามเพื่อนตามเพื่อน
ตามลุงบิวตามลุงบิว มา
พี่ไหนอะ พี่ไหนอะ พี่ไหนกันอะ
อยู่รถแดงรถแดง คุณยินอยู่
โอ้ แม่งสลับแล้วอยู่แม่งแล้วจอผมใหญ่ใช่ไหมแม่งขึ้นมุมสุดเลยแก
เอาไว้
ชิบหาย
เออแม่งก็ขึ้นมุมเหมือนกันของพี่อะ แค่โดนขั้นแรกกันน่ะ
ผมขั้นสอง
คุณนายนะเจอ killer กันบ่อยเลยสินะเขาว่า
<laughs>
เหงาหูไม่ใช่หรอก
แค่เทมแป๊บขอเทมข่าวนะ
นู่นซ้ายมือซ้ายมือมีเครื่อง
ในนี้ปั่นแล้วเหรอ
ปั่นเสร็จแล้วผมปั่นเสร็จแล้ว
บนบ้านแวนปั่นเสร็จแล้วมั้งมีคนซ้ำให้มั้ง ไปปั่นฝั่งบ้านซ้ายมือเดี๋ยวแวนปั่นนี้เสร็จเดี๋ยวแวนไป
มีเพลงกล่อมอ่ะ
จะเสร็จแล้วเครื่องจะเสร็จแล้วเพลงกล่อม
มึงชอบวิ่งดักไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงโดนกูหลอกบ้านนี้ เครื่องในบ้านแวนจะเสร็จแล้วไปปั่นเครื่องตรงนู้นน่ะบ้านเมื่อกี้ที่แวนบอกซ้ายมือตรงข้ามบ้านรถแดงอ่ะ
ตรงเพื่อนเล่นอยู่
ไม่ก็หาเครื่องใหม่ เพื่อนโดนช็อตรัวๆ
จะตันให้เพื่อนได้แบบวะ
มันมาดักรอบ้านรถนี้ปะล่ะ
มันไม่เข้าอ่ะดิ
ไม่เอาเลยอ่ะเขาเอาเพื่อนอ่ะ
จะไปตันให้มันยังไงวะ
พิมพ์ปั่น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 
แม่งวนอยู่บ้านนั้นอะ สวย
ไปดูโทเทมแบบ
เฮ้ยหาไม่เจอหลงเลยเหรอวะแค่นั้นนะ
ถ้าเขามาเอาเรารอตัวเลยนะ
มองไม่เห็น
พี่ไม่ตั้งใจเลย
นี่อย่าไม่ได้ไม่ต้องซ้ำกันละมาเลยมันกลับมาแล้วกลับมาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
เอ้ยมาพี่เข้าพี่เข้า
เข้าแล้ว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  พี่ขอบคุณ
พี่วนรอบนี้ก่อนพี่วนรอบนี้
ได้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 
พี่วนรอบนี้ก่อน
เอาวะ วนยาววะ วนยาววะ ให้เขารอเลยเขารอเลย
พี่ไปวนรอบนู้นละ
โอ้โหมัน
ตีเรา
มีดหล่นเดี๋ยวพี่ดักตัน
สวย
ควยอะไรควยอะไร
สวยสวย
ควยอะไรควยอะไร
สวยสวย
เออเลยเออเลย
เฮ้ยร้องกันนวลเนียเลยสัตว์
เอาเยี่ยลุง
เฮ้ยเขาลงมาลงมาเขาลงมาแล้วเขาลงมาแล้วเขาหลงเขาหลงเขาหลง เอ้ยตีอะไรล่ะ
ตีใครตีใครกูไม่ได้โดดลงบ้าเปล่า
เขาเอาลุงแล้วเขาเอาลุงแล้ว
เขาลุงเหรอ
เขาเอาลุงเขาเอาลุงบ้านใหญ่บ้านใหญ่
ลุงแม่งบ่นแน่เลยเฮียกูแม่งจะฮิวจะเสร็จอยู่ แล้วไอ้สัตว์ลากมาหากู
Come on
อีก
come on come on baby
โคตรสวยเลยแก วนอย่างนาน เหมือนเราสนุกกันสองคนอ่ะพี่ลงมาเขาบ่นแล้วเนี่ย
พี่ระวังซ่อมคนเดียวเฮ้
เออปั่นยับเลย
ย
เขาไม่พับไม้ว่ะไม่ซื้อไม้
มันเริ่ม เสียงไม่ดังแล้วอะ
ทีม
ผมตั้งผมวางเพื่อนได้ผมวางเพื่อนได้
ไปแล้ว ได้ใช่ใช่ใช่เองต้องวาง
ผมมีฮิวตู้ผมมีฮิว อย่าทำอย่างนี้
เดี๋ยวพี่ไปบล็อกให้ทีไป้วิ่งไป
ได ไหมเข้าตู้แล้วเข้าตู้แล้วเข้าตู้แล้ว
มีตามนะ
เฮ้ยปั่นยากแล้ว
มีตามนะ
มี
เอา
นี่ไงเรา นี่ไงเรา
มีดโลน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 
เฮ้ยเขาผมเลย
บอกเดี๋ยวบอกให้ สไลด์ไป จากหน้านะ
เอ้ยเชี่ยวนไม่ได้ อือหือ ไอ้คิดติดท่อนไม้
มีไม้ป่ะมีไม้ใช่ไหมตรงนั้นอ่ะคาไป
มี
พี่วนรถอ้อมรถแดงอ่ะ
ไอ้เชี่ยไม้ปลอม
เอาไม่มีไม้สัตว์
ไม้ปลอม
นี่ก็ไม้ปลอม
ผมไม่เคยใช้ไม้เลยเนี่ย
มีโฮปไปนะ
<laughs> แบบเนี้ย ไม่ได้ใช้ไม้เลย
จะเสร็จแล้วอ่ะเสร็จเลยไหม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย ไม่รู้มีโนวาหรือเปล่านะ
พี่มาหาผมหน่อย
สนุกชิบหายเลย เฟสสองวะ
อ๋อไม่ปลอม
ช้าแล้วช้าแล้วช้าแล้ว
เวยเอ้ยต้องสะบัดว่ะ
อย่า
ไปพี่ไปเดี๋ยวให้แกช่วย
จัด เขาอุ้มผมเลยวะ
ไปสะบัดหลุดก่อนนะ
ดึงได้ป่าวะ
ดึงไม่ได้เอ๊ะดึงได้เหรอดึงได้ดิไม่ต้องสะบัดอ่ะ
ยิงได้ปะ แต่ฮิวไม่ได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปเปิดประตูเปิดประตูไปเปิดประตู
ผมเพิ่งแรกไป regroup ก่อน regroup ก่อน
ไปเปิดประตูไปเปิดประตูไปเปิดประตูเลย น่าจะเอาต่อ อ๋อแล้วทำไมแทงหลังไม่ขึ้นอ่ะ
เอาต่อต่อ
เอาแทงหลังไปแล้ว หรอแทงหลังไปแล้วเหรอวะ เอาแทงหลังไปแล้ว
ด้านหลังไปแล้ว
มีคนไปช่วยใช่ไหม
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
เหมือนจะกลับไปนะ
เปิดประตูเปิดประตูกันเปิดประตูกัน
ก็ขอให้มันมา ก็ขอให้มันมา
กลับพี่อะไรล่ะ
สวยกล่อง
ผมฮิวตู้แป๊บนึงขอฮิวตู้แป๊บ
เฮ้ยอะไรเนี่ยมึนไปหมดเลยไอ้สัตว์เอ้ย
เฟสไหนเฟสสองอ่ะ
ชาร์จสามด้วย ไปสองไปสอง
เปิดประตูเปิดประตูก่อนเปิดประตู
ตู้อยู่ไหนวะ
ใช้เวลาให้คุ้มใช้เวลาให้คุ้ม
หน้าประตูเลย
น่าจะช้า
อ๋อเอ้ยลุงมินก็เปิดประตูอยู่
เฮีย เดี๋ยวจะลากไปถนนให้ ไอ้เหี้ยเปิดเลยเหรอ
ลูบีมันเปิดอะ
ไอ้พี่มีบอสรู้ทำไหม
ไม่มี
เขายืนเฝ้าเลยเนี่ย
ขอเอาผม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 
ไม่
แน่นะ
ไม่เหรอ
เขาเฝ้า พีมอัดพีมอัดพีมอัด พีม พีมอัดพีม พีมอัดพีมอัดพี่ล้อเนี่ย
ล้มให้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 
พี่ทางหลัง
ไม่มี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 
มา พับ
เปิดสิเพื่อน
เปิดอะไรนี่พี่
เอ้า
นี่พี่เองนี่พี่ไง เชียร์แม่งเล่นยากอะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ยังมีแทงหลังอยู่อ่ะ โหเพื่อนแม่ง
โอ้โห
ไอ้เหี้ยแหลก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 
คานออกเลยปะ
โอ้โหโอ้โหคัดออกไม่ได้ยังไม่เปิดประตูเลย
สดวะ
ต้องไปประตูนู้นเลยเหรอ
สดไหมอ่ะสดไหม
ให้ตายเถอะไอ้เชี่ยเวลาก็
มีบอลเลอร์ไทม์ปะ พี่ก็ไม่มี
ไม่มีว่ะ
ฮิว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  เจเดินติดละ มีทางหลังอยู่ใช่ไหม
หมอไม่มีทางหลัง
ไม่มีเหรอ
ไม่ได้เอามา เอากัดฟันมาแทน เดี๋ยวเปลี่ยนก็ได้
จะฮิวอ่ะ
คือมันจะเอาตายคนหนึ่งให้ได้อะ
ฮิวฮิวฮิวอยู่วะ วิ่งอัดเลยแกวิ่งอัดดิเฮีย
มา
มาพี่เข้าเลย
เดี๋ยววิ่งไปอยู่วิ่งไปอยู่
พี่
จะตายแล้วนะ
พี่ บล็อกบล็อกบล็อก
ขอผมเปล่า
เออ
ไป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 
วิ่งแซงวิ่งแซงเอ้ย
มีตายากละพี่ไม่มีตายากนี่หว่า ไปไปไป ไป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 วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย ประตูอยู่ไหนอ่ะ
ประตูอยู่ฝั่งนู้นเลยฝั่งตรงข้ามเลยพี่ เฮ้ยเพื่อนเปิดประตูเดิมเพื่อน
มีตายากใช่ไหมพี่ว่ามีตายากตายากเลย
เปิดประตูเดิมแล้วเพื่อนเปิดประตูเดิมแล้วมีทางหลังไหมพี่
หมดหมดแล้วหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โห
แม่งตึงยิบหายเลย แล้วเพื่อนแม่งไม่เปิดประตูทำเหี้ยไม่รู้ เปิดประตูทำไมวะ
ทำไงทีนะ
พี่มาขึ้นได้นะ
เนี่ยพอเอาโบโลทำออกไอ้เหี้ยเอ้ย
เออแม่งชอบไปเจอเหี้ยอย่างเงี้ย พี่มาได้เดี๋ยวพี่คานฉีกให้
คานมาคานมาคานมาทันปะวะ
ไอ้เหี้ยแต่ว่ามันจะไม่ถึงว่ะ เอาดิกูคานอย่างเงี้ยเอาดิ
ตายกันหมดกูว่า
เอาดิกูคาน ไอพี่ออกไปเลยพี่ไม่ทันละไม่ทันละ
จะตายเพราะเวลาเนี่ยแหละไม่ใช่หรอก
พี่ไม่ทันแล้วพี่ไม่ทันออกเลย
โอเคโอเค ขอบคุณครับ
ไม่รู้กูรู้ว่ากูจุกมึงมันอ่ะ หน้าสั่นไปเลยหน้าสั่นไปเลยหน้าสั่นไปเลย หน้าโง่หน้าโง่ วาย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 หน้าสั่นวาย
โอ้ยเชี่ย 38,000ไอสัตว์
วายวายหน้าสั่นวายวายวาย
คือมันจะเอาให้
วาย
มันจะเอาโดนแทงมันเถอะ
วายวายหน้าสั่นวายวาย
ฟันซ้ำด้วยนะ
ไม่รู้สะใจแล้วพี่สะใจละ หน้าสั่นไม่ สะใจว่ะช็อตที่พี่เล่นกับพี่อะอย่างนานนะ
<laughs>
วนพี่วนรอบยาวเลยเห็นนะแล้วเขาไปวนรอบสั้นอ่ะ เดี๋ยวพี่ดักไม้เองเดี๋ยวพี่ดักไม้เอง
สุดยอดนะชา
<laughs> อู้แต้ม 100,000อะพิมพ์
ใช่ <laughs> อย่างเฟี้ยว
พี่ได้เท่าไหร่วะ ได้แต้ม20,000มีได้มาขีดนึงอ่ะหูยหู
ว่า เออขีดหนึ่งก็ยังได้เหรอวะ
จีจีโอ้โห add-on แดงทำเฮียได้ไหม
เออปั่นช้าไงพี่
คนไทยเหรอ stream เนี่ย stream อยู่ด้วยเฮ้ย
เต็มอยู่ด้วยเหรอ
เออ stream อยู่ด้วย
หัวร้อนไหมครับ
หัวร้อนไม่ดีหัวอุ่นไปดีหัวอุ่นไปดี
<laughs> หัวร้อนไหมครับ <laughs> หัวร้อนไหมครับ
พิมพ์ไปดู stream พิมพ์ไปดู
ส่งมาหน่อยส่งมาหน่อยส่งมาหน่อย
หน้า stream เลย
ผมไม่ได้กดเข้าไปดูดิผมออกมาแล้ว
เดี๋ยวมาได้ปะเล่นกันไปก่อน ประมาณครึ่งชั่วโมง
ผมวางเพื่อนอะ
ฮัลโหล
ใช่ใช่ใช่
ผมมีฮิวโต้ผมมีฮิวโต้แล้วแต่พี่เลย
บล็อก
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ไปไหน
อย่าทำอย่างนี
กินข้าวเหรอ
ใช่ใช่
้
เดี๋ยวพี่ไปบล็อกให้ที
ได้ไหมเข้าตู้แล้วเข้าตู้แล้วเข้าตู้แล้ว
ประมาณครึ่งชั่วโมงแหละ อาจจะไม่ถึง
เล่นกับพีมก่อนก็ได้
อุ้ยเออเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
ฝรั่งแหละ เอ้า
นี่ไงเรานี่ไงเรา
ฝรั่ง มีดหล่นมีดหล่นมีดหล่น
เฮ้ยเขาผมเลย
บอกเดี๋ยวบอกให้ สไลด์ไป จากหน้านะ
เอ้ยเชี่ยวนไม่ได้ อือหือ
ฮัลโหล
ไอ้เหี้ยติดท่อนไม้
มีไม้ป่ะมีไม้ใช่ไหมตรงนั้นอ่ะ
มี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 
ทำอะไรอยู่ คิดถึง เขากวนไหมเขาวาง ฮะ พี่ไปก่อนละ
เอ้า
สีภรรยาโทรมา
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวมา